สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้มาพบกับเราชาวคลังจังหวัดบุรีรัมย์นะคะค่ะ วันนี้เรามีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในหัวข้อการลงทะเบียนเข้าใช้งานในระบบ e-Filing ค่ะ ค่ะสำหรับระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาลหรือระบบ Digital Pension นะคะ กระทรวงการคลังได้พัฒนาระบบงานบำเหน็จบำนาญนะคะ โดยบูรณาการฐานข้อมูลภาครัฐ ปรับปรุงกระบวนการ ทั้งระบบการสั่งจ่ายนะคะ และก็การจ่ายตรงเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญนะคะ แล้วก็เงินอื่นในลักษณะเดียวกันนะคะ ปรับปรุงจากระบบบำเหน็จบำนาญเดิมที่เราเรียกว่า e-pension นะคะ มาเป็นระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาล หรือที่เรียกกันว่า Digital Pension นะคะ โดยเน้นการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในทุกกระบวนงานนะคะ เพื่อให้การปฏิบัติงานเนี่ยถูกต้องสะดวกรวดเร็ว แล้วก็สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลค่ะ รวมทั้งผู้ปฏิบัติงานเนี่ยสามารถที่จะติดตามความคืบหน้าของการปฏิบัติงานนะคะ ตั้งแต่ในเรื่องการขอรับการขอเบิกนะคะ จนถึงการสั่งจ่ายเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญและก็เงินอื่นในลักษณะเดียวกันค่ะ เป็นการปฏิบัติงานผ่านเครือข่ายของกรมบัญชีกลางนะคะ ซึ่งก็ได้ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมานะคะค่ะ ซึ่งผู้มีสิทธิ์เนี่ยสามารถที่จะยื่นขอรับเงินหรือคำร้องได้สองช่องทางนะคะ ค่ะ ช่องทางแรก ยื่นด้วยตนเองผ่านเว็บแอปพลิเคชันนะคะ หรือผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS นะคะค่ะอีกช่องทางหนึ่งที่ผู้รับผู้มีสิทธิ์ขอสามารถยื่นเรื่องขอรับเงินหรือคำร้องได้ก็คือยื่นต่อส่วนราชการผู้ขอนะคะ ค่ะ ซึ่งในการจะยื่นคำร้องด้วยตนเองผู้มีสิทธิ์นะคะจะต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานในระบบ e-Filing ก่อนนะคะ โดยแบ่งประเภทของผู้มีผู้ลงทะเบียนได้สองกลุ่มด้วยกันนะคะค่ะกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มบุคลากรภาครัฐ ที่เป็นผู้ได้สิทธิประโยชน์ของตนเองโดยตรงนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นทายาทหรือผู้รับผลประโยชน์นะคะ หลังจากที่ว่าบุคลากรภาครัฐเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ค่ะมาดูการลงทะเบียนในฐานะบุคลากรภาครัฐนะคะสำหรับบุคลากรภาครัฐนะคะในการเข้าใช้ลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานในระบบ e-Filing นะคะข้าราชการทุกท่านสามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานในระบบ e-Filing ได้นะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้ที่จะเกษียณอายุราชการ หรือว่าผู้ที่รับเบี้ยหวัดบำนาญไปแล้วนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนในการลงทะเบียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไปลงทะเบียนในฐานะบุคลากรภาครัฐกันอย่างไรนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเนาะท่านเข้าที่เว็บไซต์กรมบัญชีกลางค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท ที โอ ดอท ที เอช นะคะค่ะท่านเข้าเว็บไซต์แล้วก็เมื่อท่านเข้ามาท่านจะเห็นเมนูเงินเดือนบำเหน็จบำนาญนะคะก็ให้ท่านเลือก เงินเดือนบำเหน็จบำนาญนะคะให้ท่านคลิกเข้าไปเลยนะคะ ค่ะเมื่อท่านคลิกเข้ามาท่านให้ท่านเลือกเมนูระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาลหรือ Digital Pension นะคะค่ะคลิกเข้าไปเลยนะคะ ท่านจะสังเกตเห็นเมนูข้างบนนะคะมุมขวาบนก็จะมีเมนูเข้าสู่ระบบ กับเมนูลงทะเบียนนะคะให้ท่านคลิกเลือกที่เมนูลงทะเบียนนะคะกรณีที่ท่าน ลงทะเบียนเข้าใช้งานครั้งแรกนะคะค่ะคลิกเข้าไปเลยนะคะ ค่ะ ท่านคลิกเข้ามาท่านจะเจอของการเลือกประเภทการลงทะเบียนนะคะ อันนี้เราจะมาเลือก ลงทะเบียนในฐานะบุคลากรภาครัฐกันก่อนนะคะค่ะเลือกปุ่มเมนู ลงทะเบียนในฐานะบุคลากรภาครัฐนะคะคลิกเข้าไปค่ะ ค่ะ พอคลิกเข้ามาท่านจะเจอขั้นตอนของการลงทะเบียนนะคะสำหรับบุคลากรภาครัฐก็จะมีสี่ขั้นตอนด้วยกันนะคะขั้นตอนแรกค่ะมาดูขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกก็เป็นขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ ระบุข้อมูลของผู้ลงทะเบียนเองซึ่งก็คือข้อมูลของบุคลากรภาครัฐหรือว่าผู้รับบำนาญนะคะค่ะรายละเอียดที่ท่านจะต้องระบุก็จะมี เลขประจำตัวประชาชนนะคะ เลขควบคุมหลังบัตรประจำตัวประชาชนค่ะวันเดือนปีเกิดนะคะสำหรับปีนี้ให้ท่านระบุเป็นปีพุทธศักราชนะคะ ก็ระบุชื่อนะคะนามสกุลนะคะแล้วก็ หมายเลขโทรศัพท์ค่ะแนะนำให้เป็นหมายเลขเบอร์มือถือนะคะค่ะแล้วก็อีเมลนะคะ อีเมล ขอแนะนำให้ท่านใช้อีเมลที่เป็นอีเมลส่วนตัวของท่านเองนะคะ เป็นอีเมล Gmail Hotmail นะคะ แต่ถ้าท่านไม่มีถ้าเป็นส่วนราชการท่านสามารถที่ระบุเป็นอีเมลของหน่วยงานของส่วนราชการได้แต่เมื่อท่านเกษียณอายุราชการหรือพ้นจากราชการไปแล้วนะคะ ท่านต้องเปลี่ยนอีเมลเป็นเมลส่วนตัวนะคะ แล้วก็อีก ข้อมูลหนึ่งที่ต้องกรอกก็คืออัปโหลดภาพถ่ายหน้าตรงของท่านอันนี้ ระบบไม่ได้บังคับว่าต้องอัปโหลดนะคะถ้าท่านมีท่านสามารถที่จะอัปโหลดถ้าไม่มีก็ไม่ต้องอัปโหลดได้ค่ะ เมื่อท่านระบุข้อมูลที่เป็น field ที่เป็นดอกดาวสีแดงนะคะเรียบร้อยแล้วครบถ้วนถูกต้องตรวจสอบแล้วถูกต้องนะคะให้ท่านคลิกที่ลงทะเบียนนะคะ ค่ะคลิกเข้าไปเลยนะคะลงทะเบียน ค่ะ ก็จะ ปรากฏขั้นตอนที่สองขั้นตอนของการยืนยันอีเมลด้วย โอ ที พี ค่ะ ท่านสังเกตเห็นขั้นตอนแรกขั้นตอนระบุข้อมูลของผู้ลงทะเบียนก็คือเป็นสีเขียวแล้วใช่ไหมเป็นเครื่องหมายถูกแปลว่าท่านผ่านขั้นตอนที่หนึ่งมาแล้วนะคะ ในขั้นตอนที่สอง ขั้นตอนของการยืนยันอีเมลด้วย โอ ที พี ค่ะ ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ไปที่อีเมลที่ท่านกรอกไว้ในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ที่ท่านระบุไว้ในขั้นตอนที่หนึ่ง ให้ท่านไปเปิดอีเมลที่ท่านระบุไว้ แล้วท่านนำรหัส โอ ที พี เนี้ย มากรอกใน field ระบุรหัส โอ ที พี นะคะ ซึ่งรหัส โอ ที พี นะคะ จะมีระยะเวลากำหนดไว้ท่านต้องนำมากรอกภายใน สิบ นาทีนะคะ หากท่านกรอกไม่ทันภายใน สิบ นาที ท่านจะต้องขอรหัส โอ ที พี ใหม่อีกครั้ง ซึ่งระบบ ก็จะส่งรหัส โอ ที พี เนี่ยไปที่อีเมลที่ท่านระบุไว้ในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ท่านก็ไปเปิดเอารหัส โอ ที พี เพื่อมากรอกใน field ระบุรหัส โอ ที พี นะคะ เมื่อท่านกรอกแล้วให้ท่านกดปุ่มยืนยัน โอ ที พี นะคะ ค่ะกดเข้าไปเลยนะคะ ค่ะ จะเมื่อท่านกดเข้ามาท่านจะเจอขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนของการตอบคำถามค่ะ สำหรับการตอบคำถามระบบจะให้ท่าน เลือกคำถามสองคำถามนะคะ เมนูด้านซ้าย จะเป็นคำถามที่ท่านจะต้องเลือกมาสองคำถามนะคะ แล้วก็ให้ท่านระบุคำตอบเป็นเมนูด้านขวานะคะ คำถามที่หนึ่งท่านถามว่าอะไร ท่านจะต้องตอบคำถามที่หนึ่งตามที่ท่านถามในคำตามคำถามในคำถามที่หนึ่งนะคะ ท่านต้องเลือกทั้งสองคำถามและสองคำตอบสองคำตอบนะคะ เมื่อท่านตอบเสร็จแล้วให้ท่านกดยืนยันคำตอบค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ กดยืนยันคำตอบค่ะ ค่ะ เมื่อท่านกดมาแล้วนะคะ ท่านจะปรากฏขั้นตอนที่สี่จะเห็นขั้นตอนที่สี่ก็คือขั้นตอนของการกำหนดรหัสผ่าน ในการกำหนดรหัสผ่านระบบจะให้ท่านระบุรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะคะ สำหรับข้อกำหนดในการตั้งรหัสผ่าน ก็คือ ให้มีอักขระอย่างน้อยนะคะแปดตัวนะคะ แล้วก็ไม่เกินยี่สิบตัวนะคะ ให้มีทั้งตัวเลขและตัวอักษรที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เมื่อท่านระบุกำหนดรหัสผ่านเสร็จแล้ว ให้ท่านกดยืนยัน รหัสผ่านนะคะ ค่ะกดเข้าไปนะคะ ค่ะเมื่อท่านกดยืนยันรหัสผ่าน ระบบก็จะแจ้งเตือนว่าท่านได้ลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์แล้ว อันนี้คือจบขั้นตอนของการลงทะเบียนในฐานะบุคลากรภาครัฐนะคะ ค่ะ สำหรับการลงทะเบียนในฐานะทายาทนะคะ ทายาทที่ต้องการลงทะเบียนเพื่อเข้าใช้งานในระบบ e-Filing นะคะ ท่านจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับมอบอำนาจ แล้วก็แสดงตัวตนต่อเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการแล้วเท่านั้นนะคะ จึงจึงจะสามารถที่จะลงทะเบียนในฐานะทายาทได้นะคะ ค่ะมาดูวิธีการเข้าไปลงทะเบียนนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้ท่านเข้าที่เว็บไซต์กรมบัญชีกลางนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ค่ะ แล้วก็เลือกเมนูเงินเดือนบำเหน็จบำนาญเหมือนเดิมนะคะ ค่ะคลิกเข้าไปนะคะ ค่ะ ถ้าให้ท่านเลือกเมนูหมู่ระบบบำเหน็จบำนาญและสวัสดิการรักษาพยาบาล Digital Pension นะคะค่ะคลิกเข้าไปเลยนะคะ ค่ะก็จะเจอเมนูลงทะเบียนกับเข้าสู่ระบบให้ท่านคลิกเลือกลงทะเบียนเหมือนเดิมนะคะค่ะลงทะเบียนค่ะคลิกที่เมนูลงทะเบียนนะคะ ค่ะ เลือกประเภทก่อนของการลงทะเบียนอ่าอันนี้เราจะเลือกลงทะเบียนในฐานะทายาทนะคะท่านสังเกตคำ ข้างล่างนะคะก็จะมีคำว่าทายาทที่ต้องการลงทะเบียนเข้าใช้งานในระบบจะต้องเป็นผู้ที่รับมอบอำนาจนะคะและก็ได้แสดงตัวตนต่อเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการแล้วเท่านั้นนะคะจึงจะสามารถลงทะเบียนในฐานะทายาทได้ ให้ท่านคลิกเข้าไปนะคะลงทะเบียนในฐานะทายาทค่ะ ค่ะก็จะเจอสี่ขั้นตอนเหมือนเดิมนะคะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือขั้นตอนของระบุข้อมูลผู้ลงทะเบียนค่ะ ค่ะสำหรับข้อมูลที่ท่านต้องเตรียมไว้ก็คือข้อมูลเลขประจำตัวประชาชนของท่านนะคะ ข้อมูลของ เลขประชาชนของผู้ลงทะเบียนนะคะเลขควบคุมหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะคะแล้วก็ วันเดือนปีเกิดเหมือนกันค่ะก็ให้ระบุปีพุทธศักราชนะคะ ระบุชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์และก็อีเมลนะคะ อันนี้อัปโหลดภาพถ่ายเหมือนกันถ้าท่านมีก็ให้ท่านอัปโหลดภาพถ่ายของท่านด้วยนะคะเมื่อท่านกรอกข้อมูลใน field ที่เป็นดอกจันสีแดงเรียบร้อยแล้วก็ให้ท่านคลิกปุ่มลงทะเบียนนะคะ ค่ะคลิกเข้าไปค่ะ ค่ะระบบก็จะมาโชว์ เมนูขั้นตอนที่สองนะคะขั้นตอนของการยืนยันอีเมลด้วย โอ ที พี ค่ะ ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ไปที่อีเมลที่ท่านระบุไว้ในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะให้ท่านไปเปิดอีเมลแล้วก็นำรหัส โอ ที พี นะมาระบุใน field ระบุรหัส โอ ที พี นะคะ เหมือนเดิมค่ะรหัส โอ ที พี จะมีระยะเวลาสิบนาทีนะคะให้ท่านเอามากรอกภายในกำหนดสิบนาทีนะคะถ้าไม่ทันท่านก็ต้องขอรหัส โอ ที พี ใหม่อีกครั้งนะคะค่ะเมื่อท่านระบุ โอ ที พี เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ท่าน กดยืนยัน โอ ที พี นะคะ ค่ะเมื่อท่านกดเข้ามานะคะก็จะ ปรากฏขั้นตอนที่สามค่ะขั้นตอนของการระบุข้อมูลบุคลากรภาครัฐนะคะ อันนี้ให้ท่านระบุข้อมูลของ ผู้ที่ท่าน ใช้สิทธิ์นะคะก็คือระบุเลขประจำตัวประชาชนค่ะระบุชื่อและก็นามสกุลเมื่อท่านระบุเรียบร้อยแล้วก็ให้ท่านกดปุ่มตรวจสอบข้อมูลค่ะ ค่ะกดเข้าไปนะคะ ค่ะเมื่อท่านกดเข้ามานะคะท่านจะเจอขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนของการกำหนดรหัสผ่านนะคะ ให้ท่าน กำหนดรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะคะขั้นตอนนี้ก็คือมีข้อกำหนดในเรื่องของการตั้งรหัสผ่านก็คือมีอักขระนะคะอย่างน้อยแปดตัวแล้วก็ไม่เกินยี่สิบตัวนะคะมีทั้งตัวเลขและเป็นภาษาอังกฤษนะคะเมื่อท่านกำหนดรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วก็ให้ท่านกดยืนยันการลงทะเบียนนะคะกดเข้าไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะระบบก็จะแจ้งเตือนว่าท่านได้ลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ อันนี้คือจบขั้นตอนของการลงทะเบียนในฐานะทายาทนะคะ ค่ะต่อไปมาดูที่ว่าเราลืมรหัสผ่านนะคะกรณีที่ท่านไม่ได้ใช้งานนานท่านก็จะอาจจะลืมรหัสผ่านได้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะให้ท่านเข้าที่เว็บไซต์กรมบัญชีกลางนะคะแล้วก็เลือกเงินเดือนบำเหน็จบำนาญนะคะแล้วก็เข้าสู่ระบบบำเหน็จบำนาญและก็สวัสดิการรักษาพยาบาลนะคะเมื่อท่านเข้ามาท่านจะเห็นเมนู ลงทะเบียนกับเข้าสู่ระบบนะคะกรณีนี้ท่านเคยลงทะเบียนไว้แล้วแต่ท่านลืมรหัสผ่านก็ให้ท่านคลิกที่เข้าสู่ระบบนะคะค่ะคลิกเข้าไปค่ะ ค่ะ กรณีท่านลืมรหัสผ่านถ้าท่านจำได้ท่านก็สามารถที่ จะเข้าสู่ระบบโดย กรอกเลขประจำตัวประชาชนและก็รหัสผ่านที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้เนาะในขั้นตอนที่สี่ที่ท่านระบุรหัสผ่านไว้นะคะแต่ถ้าลืมรหัสผ่านให้ท่านคลิกที่ลืมรหัสผ่านนะคะ ค่ะคลิกเข้าไปค่ะ ก็จะเจอขั้นตอนสี่ขั้นตอนนะคะก็คือขั้นตอนแรกขั้นตอนของ ระบุข้อมูลของผู้ใช้งานก็ให้ท่านระบุ เลขประจำตัวประชาชนนะคะ ค่ะแล้วก็กดยืนยันนะคะ ค่ะขั้นตอนที่สองขั้นตอนของการยืนยันตัวตน อันนี้ท่านจำได้ไหมคะคำถามคำถามที่ท่านเคยถามไว้ในตอนท่านสมัครไว้สองคำถามสองคำตอบนะคะ ก็ให้ท่านเลือกคำถามที่ท่านเคยสมัครไว้นะคะ ค่ะก็เลือกคำถามที่ท่านเคยสมัครไว้แล้วก็กดเลือกคำถามเลยนะคะ เลือกคำถามเสร็จก็คืออ่าเลือกคำถามเสร็จก็ท่านก็ต้องระบุคำตอบของท่านที่ท่านเคยสมัครไว้เนาะ ค่ะก็ระบุคำตอบเข้าไป ค่ะแล้วก็กดยืนยันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนที่สามก็เป็นการยืนยันอีเมลด้วย โอ ที พี อันนี้ระบบ ก็จะส่งรหัส โอ ที พี เนี่ย ไปยังอีเมลที่ท่าน สมัครไว้ตอนครั้งแรกนะคะตามขั้นตอนที่หนึ่งของ การลงทะเบียนนะคะ แล้วให้ท่านไปเปิดอีเมล เพื่อนำรหัส โอ ที พี มา ยืนยันอีเมลด้วย โอ ที พี ในขั้นตอนนี้นะคะค่ะเมื่อท่านได้รหัสก็นำมาระบุ รหัสใน field รหัส โอ ที พี นะคะก็เหมือนเดิมนะคะภายในสิบนาทีท่านต้องนำรหัส โอ ที พี มาระบุภายในสิบนาทีนะคะเมื่อท่านระบุเรียบร้อยแล้วก็ให้ท่านกดยืนยัน โอ ที พี ค่ะ กดยืนยันนะคะ ระบบก็จะมาขั้นตอนที่สี่คือขั้นตอนกำหนดรหัสผ่านก็จะให้ท่านตั้งรหัสผ่านใหม่แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านใหม่นะคะเหมือนเดิมเนาะข้อกำหนดในการตั้งรหัสผ่านก็คือ มีอักขระอย่างน้อยแปดตัวนะคะแล้วก็ไม่เกินยี่สิบตัวอักษรนะคะให้มีผสมทั้งตัวเลขและตัวอังกฤษได้นะคะสามารถใช้อักขระพิเศษได้นะคะ เมื่อท่านระบุรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะให้ท่านกดบันทึกค่ะ กดบันทึกเข้าไปนะคะ ระบบก็จะแจ้งเตือนว่าท่านได้เปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถใช้เลขประจำตัวประชาชน และก็รหัสผ่านใหม่ที่ท่านระบุเมื่อกี้เนาะในการเข้าสู่ระบบในครั้งถัดไปได้นะคะค่ะอันนี้คือจบขั้นตอนของการลืมรหัสผ่านนะคะ กรณีท่านลืมรหัสผ่านท่านก็สามารถที่จะ มากำหนดรหัสผ่านใหม่ได้นะคะ ค่ะสำหรับผู้ที่จะเกษียณอายุราชการนะคะในแต่ละปีนะคะท่านสามารถที่จะยื่นคำขอรับบำเหน็จบำนาญล่วงหน้าได้แปดเดือนนะคะคือ ยื่นได้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะก่อนก่อนวันที่จะครบอายุครบวันเกษียณอายุราชการนะคะเช่นท่านใดที่จะเกษียณอายุราชการปีนี้หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะท่านสามารถที่จะยื่นเรื่องขอรับบำเหน็จบำนาญได้ตั้งแต่เดือนเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปนะคะโดยท่านยื่นได้ที่ส่วนราชการต้นสังกัดนะคะหรือท่านยื่นด้วยตนเองผ่านระบบ e-filing นี้ที่ท่านสมัครนี้นะคะ โดยยื่นผ่านเว็บไซต์กรมบัญชีกลางนะคะหรือผ่านโมบายแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่ง หากท่านยื่นผ่านระบบ e-filing ท่านสามารถที่จะตรวจสอบ ข้อมูลต่อจนสิทธิประโยชน์ต่างๆของท่านได้ตลอดเวลานะคะเช่น สามารถที่จะประมาณการเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญของท่านได้นะคะตรวจสอบสถานะการยื่นคำขอของท่านได้นะคะรวมถึงกรณีที่กรมบัญชีกลางสั่งจ่ายท่านสามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะ และก็สามารถที่จะ พิมพ์หนังสือรับรองภาษีหักหน้าที่จ่ายด้วยตนเองได้นะคะอันนี้คือเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆเล็กๆน้อยๆนะคะที่สำนักงานคลังจังหวัด บุรีรัมย์เรามาเล่าสู่กันฟังนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านนะคะไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับผู้ที่จะเกษียณอายุราชการหรือว่าข้าราชการทั่วไปนะคะท่านสามารถที่จะลงทะเบียนเข้าใช้งานในระบบ e-filing ได้วันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ